สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะป้อนหน้าร้านมีสี่เชือกจ้าแม่จ๋า ตอนนี้มีสี่เชือกนะคะ
เป็นอาเซนีพาพิษเล่นน้ำจะจม น้ำ
17น้ำมี50บ่ ลูกตาลลอยแก้วมี17ถ้วยนะคะถ้วยละ30วันนี้ไม่มีอาหารมีแต่ของหวานนะคะเครื่องดื่มก็ขวดละ20นะคะ ใส่น้ำแข็งนี่อร่อยพอดีนะ ว่าทำแบบเข้มข้น โปรโปรโปร สวัสดีทุกท่านนะคะ
ได้นะครับมาสี่เชือกแล้วนะครับ
มาสี่เชือกนะคะคุณแม่จ๋า
เพิ่มเติมมาใหม่ได้นะครับ3 ขีดเราได้ครับ ได้กินแล้วครับอาบน้ำมาเลย
ฉันใจ
ว่ายน้ำมาแล้ว แม่น้ำมาแล้ว ขอให้เข้า เฮ้ย การครับทุกคนนะ เวลาคุยระดับเอวคือ
ค่ะ
เพิ่มเติมได้นะคะป้อนเพิ่มเติมได้นะคะ
ไม่ได้ไปสู้อยู่ไงเนี่ย ไม่
แต่ว่าจะเป็นโลกต่อเรื่องเลยไปงานพ่อละ
อ่าจะไปละฮะ
สูง
มาทางเจ๊นึงเลยฮะ
จะไปเน่าจะไปแต่อิ่มอ่ะ
เดี๋ยวเราพูดนึงเลยแล้ว
ก็ได้ นี่น้อยนะ
เออเจนี่ก็แกเหลือไปปัดเอาไปแต่งเหลือ
ตัวเนี่ยกูเนี่ยดูกูเนี่ยเนาะ
แหมปูไอ้ปู
เว้ยเว้ยเรียกดู
เนี่ยเราความโตโดนเรายิงเกี่ยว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 หนึ่งให้กันเราแล้วกูเนี่ยวิธีตั้งก่อนเลย
เกมเลย
สอบนะ เอาอะไรความอนามัย
เมตตาเพิ่มเติมข้าวโพดด้วยครับ
ไม่จำเป็นว่าอะไร เรารู้คนก็ต้องมีตู้เนาะ ดีกล่องดีกล่องแต่เลยadaมีตู้ ก็ให้มีความดีเนาะมีความ
ครับ
เอ๊ะไม่ได้
ตะอ้างนะตะอ้างตะอ้าง
ไอ้วงหน้าด้านนั้นเนี่ยแต่ดันเป็นผู้เสียเนี่ยรุ่นกัน
ร้านอยู่หมู่บ้านช้างจ้ะคุณแม่จ๋าหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะมีช้างอยู่300กว่าเชือกนะคะคุณแม่
เอ๊ะกูป้าละที่เซ็งที่เราลูกกูไอ้เจียแม่เซ็ง
อยู่หมู่บ้านช้างเลยจ้าแม่
น่าจะมาดูแล
ไอ้เจียแม่เซ็งนี่
สวัสดีนะคะ
เรื่องละ
ป้อนหน้าร้านได้นะคะคุณแม่จ๋าตอนนี้มีอยู่4เชือกนะคะในหมู่บ้านใช่จ้ะคุณแม่หมู่บ้านช้างเลย
แม่ บาเจียกูว่าเนี่ยจุดาเบื่อ
ร้านอยู่ก่อนถึงทางลานแสดงนะคะ 500 เมตรนะคะคุณแม่
ไอ้ ไอ้เกี่ยวเตะตรงนั้นลง มาที่ตรงความกว่าตรงนั้นเนี่ยพี่ไอ้ก็อาเมเซ็ง
โอ้ย
ได้ยิงเกี่ยวซ่อนไปเกี่ยวเนื้อเดียว เอ๊ะควานตีละให้มันก็ปลามาเต็งหนึ่ง รู้เลยผมแน่ๆผม
โอ้ย
อยู่ตรงนะคะก่อนถึงลานแสดง500 เมตรจ้าแม่
เราดูใส่กี่ช่วยไอ้ที่เรื่องตาเนาะ
มาค่ะคุณแม่จ๋าเมตตาเพิ่มนะคะป้อนหน้าร้านได้นะคะมี4เชือกยืนเหงากันแล้วนะคะ ต้นสับปะรดก็ยังว่างที่ 5 กองนะคะ
อะไรขนาดของกูที่ คอยนะที่มันเนี่ย คอยดีเลย ผมอยากได้ชู้เลย เราก็มาเราก็ต้องดู มาที่จังหวัดไอ้ที่เกี่ยวต่อ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ป้อนได้นะคะคุณแม่
รอกินได้อยู่ไม่รู้อะไร ยังไงก็จะ
ยัง
มองไปถูกดึงตัวออนเตอร์หรือตะกองหรือบ๊อบ
เรากินผัดหมี่ใช่ไหม
แม่ยึดยาความรอยแจงรอไปมา
เออ
ตอนนี้เราเก็บมา สองเรื่องทอเลขสำคัญเลย ได้ช่วยมองให้มอง
อร่อยเลยเมื่อกี้กินแล้ว
ชิมยัง
ฮะ
เนาะ
ชิมดูยัง
ได้ช่วยมองไม่มองที่ต้นเลย
ชิมแล้ว ไปขายเอาให้
มองที่ต้นเมฆแต่ก็ดูที่มือก่อนนี้ เราไปยัง
เช็คตัวเอง
นี่ที่มาเลยพวก เราพยายามเรื่อยๆแล้ว